ครับ นี่เป็นการที่ว่า อะไรวะ หมักเหยื่อ หมักเหยื่อเนาะครับ นี่ครับ
เตรียมเหยื่อใส่
เตรียมเหยื่อ บั้งลันนะครับ ใส่กบ ใส่กบ
ใส่ปลาไหล
เออ ทั้งกบทั้งปลาไหลครับ ทั้งกบทั้งปลาไหล กบก็กิน
เออ กบ
ปลาไหลก็กิน
นี่ละคุณบ่นี่
ใส่แงบ ใส่แงบ
เขาเอิ้นหยังก็แงบแม่นบ่ครับ
ใส่แงบ
แงบ ใส่ลัน เออ แงบ แงบกับบั้งลันเนาะ
เดี๋ยวบั้งลัน
นี่ครับ คือว่าส่วนผสมนะ นี่สูตรของ
มีบักหอย
มีบัก
หอย มีไข่
ครับ
มีไส้เดือน มีขี้ดินโคลน
ครับ
ตำใส่กัน
นี่อาจารย์ไม้เพิ่นครับ นี่สูตรของเพิ่นเอง นี่คืออาจารย์ไม้เพิ่นสิพาเฮ็ดแบบว่า จั่งใดก็บ่พลาดเพิ่นว่า
บ่มีพลาดครับพี่น้อง
ครับ
เอาลันมา โชว์ลันดู ขวด ขวด บางลัน สอบดูขวด เออ
นี่นะครับ นี่นะครับ คือ
มาตรฐานอยู่แล้ว
ของมาตรฐานครับนี่ ยุคใหม่บ่เคยเห็นหรอกครับ ยุคใหม่ๆ อ่ะ นี่คือสูตรดั้งเดิมของผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฮาเฮ็ดมา คันสูตร อันนี้บ่แม่นผู้เฒ่าเฮ็ดนะครับ <laughs> อันนั้นสูตรดั้งเดิมของผู้เฒ่าซื่อครับ แต่ว่าผู้เฒ่าเป็นคนยัดครับ
มาตรฐาน มาตรฐาน มาตรฐาน
เออ อันนี้มาตรฐานครับ มาตรฐานอีหลี มาตรฐานจริงๆ มาตรฐานจริง
ๆ หมาน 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 หมาน
นี่ครับ หมานอยู่นะครับ ถ้าเกิดสูตรเด็ดเพิ่นน่ะ
มาหั่นเตรียมเหยื่อครับ บาดนี้ใส่เลยบาดนี้ ของแท้แล้วบาดนี้ เอาลันมาใส่แล้วครับ นี่ละ ปลาบอนนี่ละ อุ้ย เป็นสนมเลยวะ ซะ คักเลยละเนี่ย เอา ตัดให้โดยพ่อใหญ่ซาครับพี่น้อง โอ้ย แม่นบ่ล่ะ มันสิบ่ตันบ่ มื้อเช้าจะเบิ่งกันครับพี่น้อง ใส่บั้งลันครับ วิ่ง วิ่ง <laughs> แต่งงามๆ ครับ แต่งงามๆ ขอปลาไหลแหน่เด้อ ขอปลาไหลไปเลี้ยงแหน่
ไปกิน
ไปเลี้ยง กินจั่งใดตัวนี้ ตัวมันน้อยเฮาก็เลี้ยง ตัวมันใหญ่เฮาจั่งว่ากัน มันได้เข้ามากันเถอะ เสียงฟ้าฮ้องบาดนี้ หึ่มๆ อยู่บาดนี้ โอ้ โทษ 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 โอ้ย ข่อยย้านมันตันเด้ ลงไปแล้ว ลงไป ทางไหม ทางจึ๊ก เออ นั่นละ ทางไหลแล้ว เอามาตันทางหน้าบ่นี่ ฝนตกบ่วะ ฝนตกเลยไหม ปกแป๊ก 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 เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอา คนแหละตกกันท่อ เกี่ยวมันปิ้นท้อง เงียบกริบ เงียบกริบ เบิ่งน้ำแล้ว
ท่อก๊าซบ่เนี่ย
ท่อประปา แนวท่อประปา
เป็นคลองตินี่
คลอง
ป๊าด ผักอีโตกไหม
อีโตกผักตบ เห็นได เงียบกริบ
มีชี
ไปครับ ลุ้นนำกัน เช้าแล้ว ป้าบอลเป็นไหนป้าบอล โอ้ย เทออกแค่ยังมันสิแล่นออกเด้ โปรดอย่าถามถึงความรู้สึก เป้าหมายเลยนี่ ตาเล็ก หม่องนี้นี่ โฟกัสเลยนี่ พ่อใหญ่ซาหลงลันพี่น้อง <laughs> จำได้ไป จำได้แล้วเว้ย บาดนี้ ไปพี่น้องไป เบิ่งนำกันครับ จุดเป้าหมาย จำได้แล้วครับ จมบ่ จมบ่ ลุงหูแพบ่จมแม่นบ่ บ่จม บ่จม อุ้ย เสียงหยัง ฮะ บ่ โอ้ย ตกใจว่าเสียงปลาแล่นออก มิดจัด
บ่มีทางที่ออกได้ดอก
เฮ้ย หาเว้า
เฮ้ย
แม่นบ่ เงียบกริบ เห็นบ่ ก็ยังบ่ค่อยบอกแล้วเฮ้ย มีแต่ใส่บิ๊กเลย เจ้าสังเกตเบิ่งโลด แม่น ไป ย่างไปพุ้นเฮา นี่ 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 โอ้ย หูแพบ่จมหมิ่งไว้เนาะ หูแพจมหมิ่งแม่มจัง เป้าหมายครับ เป้าหมาย แม่นบ่ มีบ่ เงียบกริบ โอ้ย เรียบร้อยครับ หลับสบาย เอาแม่เป้าหมาย อันละเป้าหมายสำคัญที่สุดเลยนี่ อย่านั่นเด้อ อย่าขวมหัวลงเด้อ ตัวนี้เด้อ ให้เงยก้นอย่างเดียว คักอีหลีเด้อ บั้งนี่ บั้งนี่คักอีหลี เงยก้นอย่างเดียว ดึงขึ้น ดึงขึ้น อย่าเอาหัวมันลง อย่าเอาหัวมันลง นั่นละ สุดยอดแล้วบั้งนี่ <laughs> เป็นไง จากผลประกอบการวิเคราะห์เบิ่งว่า เงียบกริบ บ่ต้องถามถึงความรู้สึก <laughs> อ้าวเอ้ย หลับสบายบ่ โอ้ย แสดงว่าเฮาลำผิดแล้วเป้าหมายเฮา เรียบร้อยครับมื้อนี้ บ่ได้จักตัว จบครับ จบ ทริปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยครับ บ่ได้จักตัว รันหกบั้ง